ชุมทางดาวทอง
พันพิสาจูประเสริฐ คุณครูสาวสวยผู้สอนร้องเพลงลูกทุ่งให้กับคนที่สนใจแบบฟรีๆ และยังเคยมาประกวดในชุมทางเสียงทองตั้งแต่ปี สี่เจ็ด อีกด้วย วันนี้เธอจะทำได้ดีแค่ไหนไปดูกันเลย
ถึงเวลาจะบอกว่า รักคุณ รอบนี้ซ้อมมาดีค่ะ หลังจากที่ได้ขึ้นไปบนเวทีมาแล้วรอบหนึ่งวันนี้พกพาความมั่นใจนะคะ ว่าจะเอาชนะพวกนางเหล่านั้นได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ครับผม
มาถามครูอู้เลยดีกว่าเกรงไหมรู้สึก
ะ ค่ะ เกรงมากจริงๆ คือเกินคาดนะคะ แล้วก็ไม่คิดว่าน้องๆจะสุดยอดขนาดนี้
คือต้องต้องเกรงอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าทั้งศิลปินทั้งพี่สามารถหลายคนให้คนที่น่าจะเรียนรู้ได้ดีไปเรียนต่อกับอุแสดงว่าเขาต้องมองว่าครูอุเนี่ยเก่ง
ใช่ไง
แต่เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเก่งเสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่า
รอบที่แล้ว
เพลงอะไร
รอบที่แล้วเพลงช้าชื่อเพลงทางสายใหม่ค่ะ
ทางสายใหม่
แล้ววันนี้ใช้ช้าหรือเร็ว
ก็ยังใช้ช้าเหมือนเดิม
เพลงเพลงเพลงอะไร
ถึงเวลาบอกรักค่ะ ถึงเวลาจะบอกว่า รักคุณ รักคุณ รักคุณเท่าฟ้า ถึงมีคู่แข่ง ก็รักคุณมากกว่า เพราะศรัทธาฉันปรารถนาตัวคุณ ถึงเวลาจะบอกว่า รักจริง รักจริง รักจริงเธอทูล ใจกายมอบให้แอบอุ่น แด่เพียงคุณ คนเดียวไม่เกี่ยวข้องใคร หนึ่ง แน่นอนเสียนัก ฉันรักคุณเกิดจากใจ มีคุณแล้วไม่ขอมีใหม่ เพราะใจ มอบให้เธอ ครอง ถึงเวลาจะบอกว่า รักคุณ รักคุณ รักคุณให้สมปอง รอวันร่วมหอเคียงห้อง เราสองร่วมเป็นหนึ่ง รักซึ้ง ใจ
ถ้าพูดเรื่องคุณภาพการร้องผมขออนุญาตให้ศิลปินแห่งชาตินะครับได้เป็นคนแนะนำครับ
โอ้สำเนียงเสียงของลูกโอนี่เป็นเหมือนกับเป็นตัวของตัวเอง เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามีไอเดียของตัวเอง จริงๆแล้วไอไอตัวขึ้นต้นเนี่ยมันมีลูกเอื้อน แต่เขาไม่เขาไม่เอื้อนมาก เขาไปเลยไปแบบ ทิ้งดิ่งได้ดีมากสำเนียงเสียงเอื้อนเอ่ยไพเราะเพราะพริ้งด้วยนี่แหละนักร้องอาชีพคนต่อไป
ผ่านนะพ่อผ่านเนี่ยนะ
โดยรวมแล้วก็ขอให้
พี่สามารถเชิญครับ
อาจารย์สามารถครับ
สมกับที่เป็นครูครับ ทุกอย่างลงตัวครับ แล้วก็มีการดีไซน์โน้ต บางตัวที่ต่างจาก original นะฮะถือว่าทำได้ดีดีมากด้วยขอบคุณครับ
มืออาชีพอ่ะ สุดยอดจริงๆค่ะครู โชคดีนะคะ
ต่อต่อ
น้องอูเสียงดีร้องดี มีความเข้าใจในการร้องเพลงจะหยิบมาเป็นศิลปิน หรือว่าจะให้เขากลับเป็นครูเหมือนเดิม ขอคิดดูก่อนนะ
ไม่จ้างไปงานด้วย
ตังหมดแล้วค่ะ
อาจารย์เรืองยศไม่จ้างไปงานพี่ปิ๋มขอสิบงานค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ก็สมกับเรียกคำว่าครูอุนะร้องได้อารมณ์ ทุกอย่าง perfect หมดผ่านแล้วครับเสียงสุดยอด
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมไม่รู้ว่าพี่อุ๊จะเข้าต่อหรือเปล่านะเพราะว่าวันนี้สิบสองเอาหกนะครึ่งหนึ่งผ่านไปแล้วนะฮะพักพวกก็ร้องไปดีลีลาก็ดีแตกต่างกันออกไปจริงๆ
เหมือนอยากจะพูดอะไร
ฝากอะไรไว้ฮะทิ้งท้าย
ก็จริงๆตั้งใจเตรียมมาแล้วรู้สึกแบบนั้นจริงๆว่าไม่มั่นใจตัวเองเลยว่าจะรอดไปหกคนหรือเปล่าเพราะว่าทุกคนเขามีดีหมดเลยอูเองอ่ะเกิดจากที่นี่หลังจากที่จบรายการนี้ก็ได้งานต่อแต่ว่าไปเป็นไปในทางพิธีกร
ก็คือเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ไม่ต้องย้ำปีค่ะพี่ไม่ต้องย้ำปีค่ะพี่
ประกวดที่รายการชุมทางเสียงทอง
ใช่ค่ะที่นี่เลยค่ะพอลงจากเวทีปุ๊บก็มีผู้ใหญ่เห็นว่าเอ๊ะไปพูดดีกว่า ก็ไปร้องเพลงไปไปทำพิธีกรตั้งแต่นั้นมาก็ประมาณเกือบยี่สิบปีแล้ว
ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
ยังทำอยู่ค่ะยังอาชีพ เอ็ม ซี โดยนิสัยเลยค่ะค่ะพิธีกร
อยากจะบอกอะไรคะ
ฝากไปถึงเพื่อนๆที่ร่วมเดินเส้นทางนี้ครับ
ก็อยากจะให้กำลังใจกับเพื่อนๆนะคะที่รักในเพลงลูกทุ่งอะค่ะเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในฐานะของนักร้องเสมอไปถ้าเรารักเพลงลูกทุ่งจริงๆอะค่ะเราสามารถร้องเพลงลูกทุ่งได้ตลอดเวลาจะอยู่บ้านจะทำอะไรถ้าเรารักเพลงขอให้อย่าทิ้งเพลงลูกทุ่งนะคะ